แน่นอนคือท้ายสุดเนี่ยมันจะมีผล อย่างไรในเชิงกฎหมายก็ขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบมากกว่านะครับ แต่ว่าในเชิงของการเมืองนะครับถ้าพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์และโหวตเห็นชอบแบบชนะขาดเนี่ยมันก็ทำให้มันมีพลังทางการเมืองมากขึ้นเพราะว่าสังคมก็จะเห็นว่าประชาชนจำนวนมากจริงๆที่อยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ แต่ไม่ว่าจะชนะน้อยหรือชนะมากเนี่ยหากชนะขั้นตอนถัดไปเป็นอย่างไรก็ต้องกลับไปที่
เริ่มใหม่
เราเจอกัน 2-3 เดือนที่ผ่านมา
ซึ่งต้องใช้เสียงสวเหมือนเดิม
ต้องใช้เสียงสว 1 ใน 3แต่ถ้ามันมีเสียงของประชาชนไปยันเนี่ย ผมว่ามันมีน้ำหนักมีพลังกว่ารอบ
อ่า
2-3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ใช่แต่ถ้ามันยันไม่เยอะล่ะสมมติชนะเห็นชอบประมาณ
อืม
60% ไม่เห็นชอบ
อืม
40%
แล้วตอนนั้นมัน60บังคับใช้ก็ไม่ได้มีกฎนี้นะว่าต้องชนะ
ก็ไม่ได้ชนะขาดขนาดนั้น
ไม่ได้มีกฎว่าต้องชนะขาดนะ
อืม อืม
เข้าใจกฎ
เข้าใจว่าตอนนั้นมันคือ16ล้าน10ล้านอาจจะมองว่าขาดแต่ว่าก็ไม่ ได้บอกว่าถ้าชนะ ขาดน้อยกว่านั้นจะไม่
แต่ ไม่ได้กลัวว่าจะมีคนมาอ้างว่าก็จะมีคนจำนวนมากเหมือนกันที่กาว่าอยากให้มีรัฐธรรมนูญ60อยู่ต่อไปก็ไม่ได้กังวลใช่ไหม
บังคับใช้ คือผมเชื่อว่าผมหวังว่า สมาชิกรัฐสภาที่รัฐธรรมนูญเขียนว่าเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
อืม
และที่ก็ชอบพูดเสมอว่าเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยเนี่ยคงไม่กล้าปฏิเสธมติของประชาชนหรอกมั้งครับ